ครับเมื่อก่อนนี่วัวแพง
เนื้อแพงครับ
แพงมากไหม
แพงมากเลย
อย่างเช่นตัวใหญ่ตัวเนี้ยเคยมีคนมาขอซื้อไหม
มีครับ
เขาขอเท่าไหร่ครับ
อันนี้เขาให้70,000แล้วเนี่ยนะ
70,000
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับ
ป่วยมัน40,000จะกี่ได้ไหม
ราคาตกขนาดนั้นเลย
ครับครับโครงสร้างมันนุ่มตัวเงาหรือตัวสั่นส่วนมากเอามันตัวเงาแดมันเงาแด
อ๋อคือส่วนมากจะเอาตัวยาวๆทำไมถึงเอาตัวยาวๆครับ
เพราะว่ามันสูงมันนั่นได้มันได้สูงได้หลาบได้ไล่เขาเบิ้งเขาเลี้ยงเขาเบิ้งมันงามตาเขา
อ๋อ สวัสดีครับ FC ทางมหาสารคาม พิษณุโลก ชัยภูมิ นะครับแล้วก็ที่บ้านเกิดของผมก็คือจังหวัดสุรินทร์นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ เป็นความสุขเช่นเดิมนะครับผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับเราได้แลกเปลี่ยนปัญหาแลกเปลี่ยนแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชม คุณอาคนหนึ่งนะครับเลี้ยงวัว มีการจัดการที่ดีนะครับมีการแบ่งพื้นที่ปลูกหญ้านะครับแล้วก็ล้อม ลวดนะครับเลี้ยงวัว ไม่มีปัญหานะครับ แต่เจอปัญหาก็คือวัวราคาถูกนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยท้อกับราคาวัวนะครับแต่คุณตาเขาบอกว่า ถ้าเราไปมองที่การขายวัวมากเกินไปนะครับเราจะไม่มีความสุขกับการเลี้ยงวัวนะครับคุณตามีความสุขก็คือ สามารถที่จะขายขี้วัวแล้วก็สร้างมูลค่าให้ได้แล้วก็ยังเอาขี้วัวมาปลูกข้าวโพดเป็นอาหารให้วัวได้นะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมทำความรู้จักกับคุณตาไปชมครับที่จังหวัดหนองคายนะครับมาชมวิธีการเลี้ยงวัวนะครับสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่บ้านข้าวปุ้งปิ้งครับนี่นะ
ตำบล
ตำบลบุกหวาน
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดหนองคาย
คุณลุงชื่ออะไรครับ
อันนั้นข้าเจ้าบุผา
อานันท์ โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือวัวของคุณลุงนะครับเป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับคุณลุง
ว่ามันกับสายพันธุ์เนี้ยเขาเอื้นมันบ่มันบามันดอกรุ่นกลางรุ่นนี้นะ
อ๋อวัวรุ่นกลางวัวไทยกลาง
ไทยกลางไทยยังดีละ
ครับผม เลี้ยงง่ายไหมครับคุณลุง
โอ้ก็เลี้ยงง่ายแล้วย่ำนี่ก็เลี้ยงง่ายย่ำง่ามันก็ได้ตัดหญ้าตัดหยังไงมันกิน
อ๋อเพราะยังมีวัวไทยบ้านอยู่เลยเนาะ
มี
ทำไมถึงยังเลี้ยงวัวไทยบ้านครับ
มันก็ มามันก็ ซุ่มนี้มันก็ซื้อมาก็ได้มาเลี้ยงผสมกันไว้น้ำอยู่น้ำกันมันอยู่น้ำกัน
ครับผมไอ้ข้อดีของวัวไทยบ้านนี่มีอะไรบ้างครับ
มันออกลูกง่ายมันสำบายมันบ่ได้อันนั้นไปหาตัวเสื่องก็บ่ได้เสียเงินยากมันเอาตัวน้อยๆมาเสื่องก็ได้จังซี่
อ๋อ
ซุมจังซั่นมันได้ จ้างเสียชื่อ
จัง อ๋อครับผมก็คือวัวไทยบ้านเนาะลุงเนาะก็คือผสมง่าย
มันผสมง่ายอันนี้นะ
แล้วก็กินง่าย
ครับ
ทน
ครับ
ทนจริงๆไหมลุง
ทนจริงแล้วนั่นนี่
ไม่ค่อยเป็นโรคอะไร
บ่อันนั้นมันจะเป็นโรคมันจะเกิดหมอมาอยู่เรื่อยย่ามหน้าเนี่ยนะ
อ๋อแต่วัวไทยบ้านแตกต่างกันชัดเจนเลยอันนี้ไม่ค่อยได้โดนฉีด
บ่ยังบ่ได้ฉีดเลยนี่นะอัน
ตั้งแต่เลี้ยงมาแต่ว่าไอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นก็พอได้ฉีดบ้างเนาะ
ครับ อ๋อมันฉีดวัคซีนทุกปีเด้
อ๋อ
วัคซีนป้องกันทุกปี
ครับผมโอ้ผู้ชมครับวัวของคุณลุงมีแต่ตัวสวยๆนะสีแดงๆเลยเนาะ คุณลุงมีวัวแม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
แม่พันธุ์บ่
ครับผม
แม่พันธุ์ก็2-3 ตัว
2-3 ตัวคุณลุงเลือกแม่พันธุ์ยังไงบ้าง
เนี่ยได้สีนี่แล้วก็สีดำๆนี่
ชอบสีดำๆอย่างนั้น
กับสีนี่กับอีใหญ่หลานนะ
อ๋อคุณลุงเลือกยังไงบ้างแม่พันธุ์ดูโครงสร้าง
ดูโครงสร้างมันรู้มันตัวยาวหรือตัวสั้นส่วนมากเอามันตัวยาวๆแดมันยาวแด
อ๋อคือส่วนมากจะเอาตัวยาวๆทำไมถึงเอาตัวยาวๆครับ
เพราะว่ามันสูงมันนั่นได้มันได้สูงได้หลาบได้ไล่เขาเบิ้งเขาเลี้ยงเขาเบิ้งมันงามตาเขานะมันงาม
อ๋อ อ๋อ ก็คือเลี้ยงให้ถูกตาเราก็คุณลุงก็จะเน้นพวกตัว
มันชอบ
ยาวๆครับผม แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณลุง
มันก็ว่าให้กินมันกินได้หญ้าจังซี่แหละก็ธรรมชาติของมันจังซี่แหละล้วนนะมันกินจังซี่ เขาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเลี้ยงตามธรรมชาติไป
แสดงว่าตอนกลางวันให้กินอย่างนี้กลางคืนเหรอครับ
แต่ขึ้นบ่ให้กินหยังเลย
เอาเข้าคอกเลยโอ้
เข้าคอกเลย
โอเคครับผู้ชมครับอันนี้รู้เรื่องเลยนะครับกลางคืนก็เอาเข้าคอกกลางวันก็ให้กินหญ้าธรรมชาติ คุณลุงมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
มีเป็นบางครั้งก็มียามเหนื่อยก็เหนื่อยท้อก็อยากขายจังซี่นะ
ครับผม
ไปขึ้นมาจักสิขายไปเฮ็ดหยังขายไปก็บ่มีแนวไปเฮ็ดอีหยังอะนะ
อ๋อ
แนวงานก่อสร้างก็ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นก็บ่เป็นจักเทื่อมันก็อยู่น้ำไร่น้ำนาเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ไปจังซี่แหละ
ครับผม แล้วอะไรทำให้เรามีแรงผลักดันอยากจะมาเลี้ยงครับ
เนี่ยมันก็บ่ได้เรียนก็บ่ได้เรียนสูงคือเพิ่นบ่มีได้ คิดไปว่าสิไปเรียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเพิ่นจักเทื่อนะมันก็อยู่แต่ไร่น้ำนาจังซี่ก็ หาเลี้ยงซื้องัวมาเลี้ยงทีละตัวสองตัวมามันก็หลายตัวไปจังซี่เด้อ
เริ่มต้นจากกี่ตัวครับคุณลุง
มันก็มี ตัวเดียวแล้วเริ่มต้นนะ
เริ่มต้นหนึ่งตัว
ครับ
เริ่มต้นนี้เป็นวัวไทยบ้านหรือวัวลูกผสม
ลูกผสมจังซี่ล่ะซื้อมา
วัวตัวใหญ่เลยเลี้ยงง่ายไหมครับ
มันก็มาปล่อยมันก็เลี้ยงง่ายนั่นแหล้วเลี้ยง
ครับเมื่อก่อนนี่วัวแพง
เนื้อแพง
แพงมากไหม
แพงมากเลย
อย่างเช่นตัวใหญ่ตัวเนี้ยเคยมีคนมาขอซื้อไหม
นี่ครับ
เขาขอเท่าไหร่ครับ
อันนี้เขาให้70,000แล้วเนี่ยนะ
70,000
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับ
ป่วยมัน40,000จะกี่ได้ไหม
ราคาตกขนาดนั้นเลย
ครับครับ มันป่านนั้นพุ่นเด้อ
โอ้ผู้ชมครับคือไอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นนะผู้ชมครับใหญ่มากๆนะลุงเนาะ
ครับ
มีคนให้แล้ว70,000เมื่อก่อนเนาะ
ครับเมื่อก่อน
แต่ตอนนี้40,000ยังยากเลย แล้วคุณลุงท้องเนี่ยคุณลุงยังอยากจะเลี้ยงอยู่ไหม
มันก็บ่ไปไสก็บ่ได้ก็ต้องได้อยากเลี้ยงคือเก่าแล้วก็เลี้ยงเบิ่งก็อยู่ไปอยู่มาก็ฮักมันจังซี่แหล้วมันก็ เคยเลี้ยงคนเคย
จากกันไม่ได้ <laughs> โอเคครับผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะผู้ชมครับตรงนี้ทำนา
ครับทำนา
แล้วคุณลุงได้ปลูกหญ้าไหมครับ
มีตัวนี่ก็ปลูกหญ้าใส่น้ำเน็ตต้นยูคาแม่นมีแต่หญ้าบ่ได้นี่ยามนั้นก็ปุ๋ยหว่าน
อ๋อ ก็คือในยูคาเนี่ยคุณลุงให้วัวกินหญ้าอยู่นี่แล้วก็หว่านปุ๋ยด้วย
ครับ
อ๋อเราไม่ได้ปลูกแค่ยูคาอย่างเดียว
บ่ครับ
เราได้หญ้าให้วัวกินด้วย
ครับครับ
อ๋อ ผม ก็ยังสังเกตนะครับว่าผู้ชมครับว่าวัวเนี่ยมันชอบไปอยู่ในป่ายูคาเพราะมันมีหญ้าสดเนาะ
ครับ มันยา
แต่ตรงนี้มันเป็นหญ้าที่เราทำนาอ๋อ
ครับอันนี้มันเป็นเฟื่องเป็นนั่นมัน
ครับผมแสดงว่านอกจากจะได้ยูคาแล้วก็ยังได้หญ้าด้วย
ได้ ยาให้งัวพร้อม
ครับผม คุณลุงภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจแล้วครับ
ภูมิใจยังไงบ้าง
มันก็คือเฮาได้เลี้ยงเฮาเคยได้เลี้ยงเฮาก็เลี้ยงอยู่ซี่มันก็เห็นมายามมื้อเช้ายามมื้อแลงเห็นหน้ามันก็ดีใจมันก็
อ๋อ
ได้รูปได้บายได้อันนั้นมัน
อ๋อได้รูปด้วย
ครับ
ได้บายด้วยอ๋อ
มันได้หยอกมันพร้อมนะน้อยๆแน่ๆที่ยามมื้อแลงมาก็หยอกกอดมันเล่นหยอกมัน
อ๋อก็คือวัวของคุณลุงนี่เลี้ยงด้วยใจจริงๆ
ครับ
ได้หยอกได้บายคือตอนเย็นมานี่เป็นเหมือนยาแก้ไข้เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
มันก็มีเพื่อนเอื้อนหายุ่งที่แล้วก็เขาก็เอื้อนบักนั่นบักนี่คือบักโบบักเมฆไปที่แล้วเอื้อนไป
อ๋อมันมีชื่อด้วย
นี่ตัว
มันรู้เรื่องไหม
มันก็ ย่ำนั่นมันก็ เขาเอาหญ้ามาก็หู้เรื่องแล้ว
อ๋อ คุณลุงครับเวลาวัวไม่สบายนี่คุณลุงดูยังไงบ้างครับ
มันยืนซึมตัวมันซึมมันบ่กินหญ้า
ซึมไม่กินหญ้าแล้วมีอะไรอีกไหมครับคุณลุง
มัน ก็ยืนมันก็เที่ยวนอนเที่ยวลูกมันก็แนวมันก็คือเบิ่งกันก็คือคนป่วยคือคนเป็นไข้เป็นหวัดนี่ล่ะ
อ๋อเหมือนกับเราเนาะเราก็ไม่อยากอาหารก็อยากแต่จะนอนซึมเศร้าอันนี้คืออาการวัวไม่สบายแล้วมีอาการไหนที่คุณลุงสามารถที่จะรักษาตัวเองได้บ้างไหมครับ
บ่ได้ครับมีแต่ไปเอื้อนหมออย่างเดียว
<laughs> มีแต่ไปให้หมอมาดูเลย
ครับเอาแต่หมออย่างเดียวมาดูเลย
อ๋อ ครับ ครับผมผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้คุณลุงไม่ได้ทำนา เพราะอะไรครับคุณลุง
เพราะตอนเอาปลูกหญ้าให้งัวกิน
หญ้าธรรมชาติ
หญ้าทำมา
คุณลุงไม่ได้ปลูกหญ้า
ปลูกตัวนี้มันปลูกหญ้าได้เนี่ยนะ
นี่อันนี้หญ้าปลูกเหรอ
หญ้าปลูกแล้วมันตอนฝนตกมามันจะขึ้นมาเองของมันเลย
อ๋อ
ปลูกเบิด
พอถึงตอนที่จะหาหญ้าให้วัวลุงก็มาหว่านปุ๋ย
ครับ
แล้วก็รดน้ำ แล้วก็ปล่อยวัวเดินกินเลย
ว่าตัดเอาตัด
ตัดเอาอ๋อพื้นที่ขนาดนี้ได้ทั้งฤดูกาลนะครับ
ได้นะฮะคือเข้าแล้วพอดี
อ๋อพอดีเลยโอ้แสดงว่าถ้าเลี้ยงวัวมีพื้นที่ทำนามีพื้นที่ปลูกหญ้าสบาย
สบายแล้ว
ที่นี่น้ำท่วมไหมครับจังหวัดหนองคาย
เขตน้ำมูลนี่บ่มีน้ำท่วมหรอก
แสดงว่าที่นี่ได้หญ้าได้ฟางเต็มที่อ๋อแต่ถ้าเป็นที่บ้านผมนะผู้ชมครับ ฟางเน่าหมดเลยครับ <laughs> หาฟางไม่ได้เลยที่นี่เขาขายฟางก้อนเท่าไหร่คุณลุง
ฟางมันก้อนละสัก8 บาทแล้วก้อนหนึ่งนะ
ครับผมชอบคำพูดของคุณลุงที่ว่าเลี้ยงวัวเป็นกีฬานี่มันเป็นยังไงครับคุณลุง
โอ้ก็เป็นกีฬาการเป็นกีฬาเขาแบบนึงเขาแบบว่าเขาได้ออกกำลังกายพัดย่ามหน้าเพื่อตัดหญ้าตัดหยัง ตื่นแต่เช้าลุก
อ๋อ
นั่น
อันนี้คือกีฬา
มันเป็นกีฬาเอามักจังซี่ได้มักปลูกหญ้าปลูกกันนั่นตัดเลี้ยงงัวเลี้ยงนั่นไป
ครับผม ครับผมโอเคครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะผู้ชมครับปลูกเพื่อที่อยากจะได้ลำต้นให้วัวด้วย แสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีเวลาทำนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคุณลุงเนาะ วัวก็จะได้กินของดีด้วย
ก็ได้
แล้วเราก็ได้ฝักขายด้วยใช่ไหมครับ แล้วใส่ปุ๋ยยังไงครับพวกนี้
มันก็ได้ใส่ปุ๋ยแล้วมันเกิดขึ้นมาก็ได้ใส่ปุ๋ย
ใส่ขี้วัวไหมหรือว่าไง
ใส่ขี้งัวก็ใส่ตัว
อ๋อ ด้านหน้านี่คือคอกวัวของคุณลุง
นี่
ให้มันอยู่ยังไงครับคุณลุง
นี่หัวพวกหัว
โอ้ โหอย่างนี้เลย โอ้ เอาง่ายๆเขาว่าเลยเนาะไม่ต้องทำอะไรยากใช่ไหมครับ แล้วน้ำนะครับคุณลุง
น้ำสาเลยแต่ว่าขย่ำฝนเนี่ยมันกินน้ำท่อนี่เอาท่อมาใส่ไว้นี่
อ๋อ คุณลุงก็ต่อท่อ
เอาห่อสายยางเปิดน้ำมา
ขี้วัวได้ขายไหมครับคุณลุง
ขายตัวนี่จะเอาไว้ขายนี่
ผมสังเกตว่าที่นี่ขายขี้วัวดีนะก็สอบละ40-50 บาทเลยนะ
สอบละ40นี่นะ
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับเป็นความโชคดีเนาะที่เราเลี้ยงวัวได้ขี้วัวขายเนาะ ถ้าเรามองแต่ ขายวัวผมว่าเป็นความทุกข์นะแต่ถ้าเราเลี้ยงไปได้ขายขี้วัวไปผมว่าเพลินไปนะคุณลุง
แม่น
จริงไหมครับ
จริงแล้ว
ถ้าเราหมกมุ่นกับการขายวัวถ้าขายไม่ได้ราคามันท้อเนาะ
มันก็ท้อแล้ว
แต่ถ้าเป็นงี้คุณลุงคิดว่ามีความสุขไหม
มันก็มีความสุขแล้วก็มีความสุขไปอย่างนึงก็ย่ำมันนั่นก็สำบายใจเฮามันบ่ได้อันนั้น
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณลุงฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
มันก็ต้องคนใจฮักใจมักแล้วเลี้ยงงัวก็คนใจบ่ฮักบ่มักก็อยู่นำบ่ได้แล้วก็อยู่บ่ได้โดนก็ได้ขายหนีจากกัน
<laughs>
มันก็มักใจมักอีหลีจังอยู่น้ำเลี้ยงได้เลี้ยงงัวเนี่ยนะ
ครับผม
ยามนี้ก็สำบายอยู่ก็ยามหน้ามันยาก
ก็ยากจริงๆเนาะ
ครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ